ศาสตราจารย์ ผมขอโทษนะครับ ที่เรื่องกลายเป็นแบบนี้ เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้นเลย ฉันสิที่ต้องขอโทษนาย ต้องมาเจอเรื่องนี้ เพราะมาช่วยฉัน บ้าเอ้ย ภารกิจช่วยเหลือน่าจะสำเร็จไปแล้ว ป้าคนส่งเขาไม่หักหลังพวกเรา ฝีมือระดับนั้น ต้องไม่ใช่กลุ่มติดอาวุธธรรมดาแล้ว พวกมันต้องถูกฝึกมาอย่างเข้มงวดแน่ แล้วจำนวนยังเป็นสามเท่ามากกว่าข่าวที่ได้รู้มาซะอีก มีเพียงแค่พวกมันรู้เส้นทางการเคลื่อนไหว และจู่โจมได้ถูกเวลา ทั้งหมดมันเป็นกับดักเพื่อล่อพวกเรามาตั้งแต่แรก เอ่อ จาคิม ไอ้บัดซบ
الفهم معك لأجلك. طيب، حسنا.
อือ แม่ง ไอ้เสียนั่น มันทำเหมือนกับพวกเราเป็นของเล่น ผู้หมวด เป็นอะไรไหมครับ ผมยังไหว แล้วทหารคนอื่นนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าถูกลากไปที่ไหนสักแห่ง อะไรอีกวะ คุณคือผู้หมวดคังฮันชานใช่ไหม คุณเป็นใคร ถึงสำเนียงจะแปลกๆแต่นั่นมันภาษาเกาหลีแน่นอน ผมมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ พานักโทษคนอื่นตามผมมา อะไรกัน พวกมันถูกจัดการทั้งหมดแล้ว ฆ่าเยอะขนาดนี้ พวกเราต้องได้ยินเสียงอะไรบ้างสิ นี่คุณอยู่หน่วยไหนและปฏิบัติภารกิจทั้งหมดนี่กี่คน ผมบอกไม่ได้ว่าทำงานให้ใคร แต่งานนี้มีผมคนเดียว เขาจัดการทุกคนด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะ แบบรอบเลนอีกด้วย ศัตรูสวยละสิ จึงมีอีกสองคนในห้อง หมดสิทธิจัดการเงียบๆแน่ บ้าไปแล้ว เขาจัดการพวกมันสองคนในทันทีโดยไม่ต้องใช้ปืน หมอนี่อยู่หน่วยไหนกันเนี่ย จากนี้ไป พวกเราจะเร่งฝีเท้ากัน ผมจะเป็นคนจัดการกับศัตรู ห้ามใช้ปืนของคุณเด็ดขาด เว้นแต่จะเกิดเหตุฉุกเฉิน โอเค เขาทำเป็นเหมือนพวกเราเป็นสัมภาระข้างหน้ามีศัตรูอีกหลายคน เขาต้องให้ช่วยแน่ ไม่ไหวแล้วสินะ การเคลื่อนไหวแบบรอบเลน หมอนี่คิดบ้าอะไรวะ ถึงวิ่งออกไปแบบนั้น เวลาแบบนี้ต้องใจเย็นหน่อยสิวะ เขาเป็นสัตว์ประหลาดของจริง แต่เขาบ้าระห่ำเกินไป นั่นไม่ใช่การเคลื่อนไหวของทหารปกติ เราจะรอตรงนี้หนึ่งนาที ทำไม นี่ฉันรีบวิ่งมากเกินจนลืมบวกเรื่องของพละกำลังของเขาไปด้วย ถึงกำลังรีบไปก็เถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันไม่ทันคิดเรื่องนั้น หมอนี่ไม่ได้วิ่งอย่างไร้เหตุผล แต่คำนวณทุกอย่างไว้ทั้งหมด ในตาสีดำ ถึงจะพูดตะกุกตะกัก แต่ออกเสียงได้ถูกต้อง คุณเป็นคนเกาหลีนั่นเหรอ ฉันคิดถูกไหมนะ หมดเวลาแล้ว เอ๊ะ ดีครับผู้หมวด <laughs> สมาชิกหน่วยที่คิดว่าหายไป พวกนายไปไงมาไงล่ะเนี่ย อ๋อ เขาช่วยเราไว้อะครับ เขาบอกว่าให้คอยอยู่ที่นี่แล้วโผล่มาอีกทีพร้อมกับคุณนั่นแหละครับผู้หมวด พวกเราจะแยกกันตรงนี้ ขอให้คุณเดินทางต่อไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ ที่นั่นจะมีคนมาคอยพวกคุณอยู่ อะขอบคุณมาก ไม่ต้องขอบคุณหรอก ผมแค่ถูกว่าจ้างมา ว่าแล้วเชียว เขาเป็นทหารรับจ้าง ถึงแม้จะเป็นในหน้าที่ก็ตาม ผมก็อยากให้คุณได้รับการขอบคุณครั้งนี้เอาไว้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร แต่คุณก็ช่วยชีวิตผมและลูกน้องเอาไว้ เสียงนี่มัน คน หมอบลง เอ้ย หูฉัน เฮ้ย ลูกปืนโคกงั้นเหรอ ฉันแทบไม่ได้ยินอะไรเลยจากแรงซัด คนเป็นอะไรหรือเปล่า อ่าพระคุณพระเจ้า พวกเขาไม่เป็นอะไร เสียงปืน ปืนตัวแล้วเริ่มตบโต้กลับ งั้นเหรอ อะไรกัน เขายังเป็นเด็กนี่นะ หกเดือนต่อมา ทุกคนฟังทางนี้ อุ๊ยตาย หล่อวัวตายควายล้ม โอ้ย ไอ้เบือกนั่นใครวะ เขาจะมาเรียนกับพวกเราตั้งแต่วันนี้ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ ผมชื่อจูอีจิน ป่านนี้พี่ชายอยากเข้าห้องเรียนหรือยังนะ โอ้ยตกเป็นจะแตกค่ะ ตะกี้ฉันแอบเห็นหนุ่มหล่อที่ห้องพักครูด้วยล่ะ เขาเพิ่งใจมาแถมเป็นรุ่นพี่ ฉันปีสุดท้ายอีกนะเธอ คืนนี้ฉันนอนไม่หลับแน่เลย <laughs> โอ้นักเรียนชั้นปีสุดท้ายย้ายมาใหม่พี่ชายสินะ พี่คะ หนูคาดไม่ถึงจริงๆ พี่ที่คิดว่าตายไปแล้วจากเครื่องบินตกพร้อมกับพ่อแม่ จะกลับมาหลังจากผ่านไปสิบปี โอ้โหหลานยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่จริงๆคนคนนี้คือพี่ชายเธอคือดายุนสินะเฮ้ยยูดายุน น้องบ้าเอ้ย แกจะให้ฉันเรียกอีกกี่ครั้งกันฮะเออขอโทษฉันบอกให้ส่งชุดพละมาแกเอามาใช่ไหม ถ้าให้เธอยืมไปแล้วฉันจะใส่อะไรล่ะหาแกบ้าหรือเปล่า ใครอนุญาตให้แกพูดกับฉันได้ยะ ให้ฉันตบกระบาลให้เผื่อแกจะได้สตินายดังโง่ พอเราปล่อยละเลยหน่อยก็ลืมสถานะเลยหรือไง อยากถูกซ้อมแล้วร้องไห้ต่อหน้าทุกคนอีกไหมฮะ เขาจะมาเรียนร่วมกับพวกเราตั้งแต่วันนี้เขาอาศัยอยู่ต่างประเทศมานานเนื่องจากเหตุผลส่วนตัว ดังนั้นทุกคนช่วยแนะนำเขาด้วยนะจ๊ะ เห็นที่ว่างตรงนั้นไหม นั่งตรงนั้นได้เลยจ้ะครับครู เอ้ยทำไมทุกคนต้องเงยหาเพราะไอ้เวรนี่ด้วยวะ มองยังไงก็น่าสมเพชชิบหาย เฮ้ย ฮีจอง ไอ้เวรเอ้ย ทำท่าเดินสบายใจไปเถอะแกแกจะต้องอับอายต่อหน้าทุกคนตั้งแต่วันแรก <laughs> เฮ้อะซิ เอ๊ะ แม่งฉันว่าฉันกะจังหวะพอดีแล้วนี่วะ อะไรไอ้เวรนี่มันคิดอะไรวะ นี่มันมองหน้าหาเรื่องหรอวะเอ้ยไอ้งั่งจ้องหน้าฉันหาอะไรวะ อีจินฟังให้ดีนะ ขณะที่นายอาศัยอยู่ในเกาหลีจงหลีกเลี่ยงการต่อสู้ให้ถึงที่สุดผมรู้อยู่แล้วนะ จริงเหรอเอ๊ะฉันเป็นห่วงนายนะแน่นอนอยู่แล้วสิครับ ทำไมผมต้องเริ่มต่อสู้ในสถานที่ที่ยังไม่ได้สืบข้อมูลด้วยล่ะเออผมไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบเร่งจนพลาดถูกฆ่าเหมือนมือสมัครเล่นนะครับอืมผู้หมวด ผมเป็นมือโปรที่อยู่ในสนามรบมาเป็นเวลาสิบปีแล้วนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแค่นั้นนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจะบอกนาย ฉันไม่ให้นายต่อสู้เพราะเป็นห่วงกูต่อสู้นายต่างหาก ทำไมจู่ๆถึงยืนนิ่งล่ะนักเรียนเออขอโทษครับ เฮ้ยกลัวดิแกกว่า จงซาน เขานั่งติดกับเธอเพราะงั้นดูแลเพื่อนด้วยนะเอ่อครับครู เรียนให้สนุกนะทุกคนไว้เจอกันใหม่จ้าอ่ะหวัดดีฉันพักยงซานนายบอกว่าชื่อยูฮีจินใช่เปล่าอืม นี่ตะกี้นายคงตกใจสินะ ฉันเห็นจีฮยอยื่นขาออกมาเอ๋อคนที่ตั้งใจแกล้งนายชื่อจีฮยอนะเซตเซตนางแบบใหม่สวยชิดถึง ในห้องเรามีแจยองและคนที่นั่งข้างหลังเขา จูฮยองจิน ระวังสองคนนี้เอาไว้ให้ดีนะ เฮ้ยครูโฮมโลไม่เห็นดุเลยว่ะยืมตังค์หน่อยดิคืนเมื่อไหร่อ่ะ อ๋อคาบแรกคือคณิตนะเออขอบใจนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาดูเป็นคนดีแฮะ อยากรู้อะไรแล้วก็ถามฉันได้เลยนะ ฉันอยากบอกนายทุกอย่างเลย โอ้เปิดหน้าที่สี่สิบเจ็ดอีเยประเทศนี้สงบสุขดีจังหืมเอ๊ะพี่พี่ชาย รอหนูอยู่เหรอคะ เออใช่พี่อยากกลับบ้านด้วยกันว่าแต่เธอมีนัดที่อื่นหรือเปล่า เออเออก็ไม่มีค่ะแต่งั้นเหรองั้นกลับบ้านพร้อมกันเถอะโอโอเคอึดอัดเหมือนกันนะเออไม่ไม่ไม่เลยคะไม่อึดอัดเลยค่ะเอาหน้าจริงๆแล้วพี่ก็เหมือนกันพี่อายุเพียงแค่เก้าขวบตอนที่เธอเกิดอุบัติเหตุพี่แทบไม่มีความทรงจำเรื่องเธอหรือปู่เลยที่จำได้คือมีน้องสาวตัวเล็กกับปู่แค่นั้นเองมันคงแย่มากสำหรับเธอเพราะตอนนั้นเธอเองก็อายุแค่เจ็ดขวบเองนี่นะ ฮีจินบอกว่าจะมากี่โมงนะ เธอบอกว่าจะมา ก็ถามอยู่เนี่ยว่ามากี่โมง ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ดูยาจุนนี่ ทำยังไงดี ใครเหรอ ก็ประมาณหนึ่งในเป้าหมายของฮีจินนะอ่า แล้วนั่นใครดูยายุน แฟนเธอหรือยะ แม้กระทั่งเธอก็หาหนุ่มได้สินะไม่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 ใช่นะ นี่คือพี่ชายของฉัน พี่ชาย มีพี่ชายด้วย เพื่อนงั้นเหรอ อืม เธอเป็นเพื่อนร่วมห้องอ๋อล้อเล่นยังไงยะหล่อน เฮ้ย ดูยาจุน ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อไหร่ฮะ ฉันถามว่าฉันเป็นเพื่อนเธออย่างนั้นเหรอ ไม่ ก็แค่ ไอ้เวรนั่นจ้องฉันทำไมวะ โย่มองทางอื่นป่ะ ถ้ายังไม่อยากตาย สติไม่ดีหรือไงวะ ดูดิแม่งยังจ้องอยู่อีก พวกเขาคิดจะสู้เหรอ ฮะ สงสัยมันจะโดนว่ะ เฮ้ย ไอ้ขี้หมา ได้ยินที่ฉันพูดไหมวะ ถ้าแกอยากตาย งั้น หรืออยากทำเท่ต่อหน้าน้องสาวฮะ สำหรับคนที่คิดจะสู้เขาไร้การป้องกันจนเกินไป เขาจะก้าวเข้ามาในระยะเหมือนไม่มีอะไร ขณะที่เปิดเผยจุดอ่อนทั่วร่างกาย เขาไม่ได้พกอาวุธอีกด้วย ทำไมคนที่ไร้การป้องกันเช่นนั้น ถึงแสดงท่าทีที่มั่นใจได้ขนาดนี้ ฉันว่าฉันปล่อยเขาไปดีกว่า เฮ้ย แกจะเมินเหรอวะ ขอโทษด้วยค่ะ พี่หนูไปอยู่ต่างประเทศมานาน เขายังไม่ชินกับวัฒนธรรมที่นี่ค่ะ แล้วไง มันไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูวะฮะ ก็เรื่องของแม่งดิ โอ๊ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เจ็บชิบหาย พี่คะ นี่รอพี่สักแป๊บนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเรื่องก็จบแล้วล่ะ ใช้เวลาไม่นานหรอก เฮ้ย ไอ้ขี้หมา อะไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สงสัยฉันจะผิดสัญญากับผู้หมวดตั้งแต่วันแรกซะแล้วสิ เฮ้ย ไอ้พวกเวรตะไลเฮ้ย เออ ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย